PM 2.5 ภัยร้ายใกล้ดวงตาคุณ พบกับอ้อร้านหมอแว่นตาศาลายานะคะ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องฝุ่น PM 2.5 มีผลกับดวงตาของท่านอย่างไร 3 ปัจจัยหลักค่ะ จากฝุ่น PM 2.5 1. ปัจจัยแรกนะคะ ก็คือภาวะตาแดงค่ะ อาจทำให้เกิดตาแดงเรื้อรังนะคะ จนทำให้เกิดติดเชื้อไวรัสได้ ปัจจัยที่ 2 ค่ะ คือการที่เราขยี้ตาแรงๆนะคะ หรือขยี้ตาบ่อยๆ จนทำให้เกิดกระจกตาถลอกได้ค่ะ ปัจจัยที่ 3 ค่ะ เยื่อบุตาเป็นภาวะแพ้แสงเรื้อรัง อาจเกิดในผู้ที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ เกิดตาแดง เคืองตา เปลือกตาบวม มีขี้ตาเยอะค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะเซฟหรือป้องกันดวงตาของทุกท่านได้นะคะ โดยในบางท่านที่ไม่มีภาวะของสายตาก็ใส่เป็นแว่นกันแดดกันฝุ่นกันลมไว้ค่ะ ในภาวะของผู้ที่มีสายตาก็ช่วงนี้อาจจะมีการลดน้อยในเรื่องของการใส่คอนแทคเลนส์ลดลงนะคะ แล้วหันมาเป็นใช้แว่นตาแทนค่ะ